เงาะป่าวรรณคดีไทยเรื่องสังข์ทอง เงาะป่าผู้มีผิวกายสีดำคล้ำ บ่งบอกว่าเป็นชนเผ่าสีคล้ำ ผมหยิกเป็นพวง รูปร่างเตี้ยไม่สูงสง่า แต่มีร่างกายที่แข็งแรง ทะมัดทะแมงพร้อมด้วยพละกำลังที่มาก สามารถปีนป่ายต้นไม้ล่าสัตว์ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว การแต่งกายตามวิถีชนคนใช้ชีวิตในป่า มีนิสัยซื่อสัตย์สุจริต จงรักภักดี ไร้ซึ่งเดียงสาขี้เล่น ตรงไปตรงมาตามประสาของคนที่เติบใหญ่ในป่า ไม่มีซึ่งเล่ห์เหลี่ยม ชอบตลกขบขัน สนุกสนานด้วยเสียงหัวเราะ เงาะป่านั้นเขาดูเหมือนว่าไม่รู้เท่าทันคนในเมืองนัก แต่เรืองรองด้านทักษะการเอาตัวรอดดำรงชีวิตในป่า เชี่ยวชาญในการล่าสัตว์หาอาหารของป่ามาประทังชีวิต ใกล้ชิดรู้จักธรรมชาติในป่าอย่างน่ามหัศจรรย์